นอนไม่หลับ ขยับ เจ็บตาอยู่เนี่ย ชื่อสิทธิ์ขายเสียงมีจริงๆนะ ไม่ใช่ว่าโกหกตอแหล มันมีสิ เพราะมีคนสั่งไง แล้วคนไทยนะ ขอร้องนะคะ แล้วพวกท่านไปเอาเงินเอาทองพวกมันมา เงินนี่ก็คือเงินบาป มันเป็นเงินโกงชาติโกงแผ่นดิน มันเป็นเงินสแกมเมอร์ <laughs> มันเป็นเงินที่ได้มาในเงินไม่สะอาด พี่น้องทั้งหลายก็จะเอาเนาะ เอามาทำอะไรเงินแค่นี้ เอามาทำอะไร หาเองไม่ดี เดี๋ยวไม่ต้องไปเอามาหรอกเพื่อชาติ เดี๋ยวน้ำท่วม เดี๋ยวไฟไหม้ เดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี่ แล้วพวกมันมาช่วยไหม พวกมันไม่ช่วย ดูได้อยู่ดีๆก็อีพิธามาจากไหนก็ไม่โผล่มาเห็นไหม พอพิธามาเป็นวีรบุรุษ วีรบุรุษส้นตีนอะไรกันไม่รู้ พูดถึงกกต.ก็เหมือนกันนะ ไม่ว่าที่ไหน ขอโทษนะคะ ไม่ได้ล่วงเกิน แต่พวกท่านไม่ได้ดูจริงๆ ซื้อเลยครับ ซื้อเสียงไปเลยครับพี่น้องครับ แน่จริงซื้อไปเลยค่ะ ซื้อแล้วให้พวกมันมาค่ะ จำไว้นะ ไม่ว่าเพื่อไทย ไม่ว่าภูมิใจไทย ไม่ว่าพรรคพิธา ถึงเข้ามาได้นะ อยู่ไม่เกินเดือน มองหน้าฉันเนี่ย พวกแกอยู่ไม่เกินเดือน สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาจะไล่พวกแกไปให้หมด ตอนนี้ยังไม่ถึงเมษาได้ดี เมษาดีแต่มันยิ่งกว่านี้อีก นี่มันเริ่ม นี่เริ่มเดือน นี่เริ่ม นี่เดือน นี่ปีใหม่เอง เฮียปี 69 เฉยๆ ยัง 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 นี่ ตรงโน้นเป็นคนนี้ตายนี่ยังไม่ทันไหนตายนู่นตายนี่ตาย ตาย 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 จริงๆ จะเอาอนุทิน จะเอาภูมิใจไทย จะเอาเพื่อไทย จะเอาพรรคพิธามาอีกเลย ถามจริงพรรคพวกนี้มันมีความหมายอะไรวะ อิตรมาตรีชลบ คนไทยนี่ก็แปลกๆนะ กูนั่งดูแล้วกูขำมากเลยรู้ป่ะ นี่ที่กูไม่หลับไม่นอนนะ กูนั่งดูพวกมึงนะ คนพวกนี้เห็นแก่เงินไม่กี่บาทจริง ขายชาติขายแผ่นดิน ถ้าไอ้พวกนักการเมืองส้นตีนพวกนี้มานะ พวกคุณเอามันมานะ เดี๋ยวน้ำท่วม เดี๋ยวไฟไหม้ ประเดี๋ยวปีหน้า ปีเนี้ยนะ ฝนจะตกระเนระนาด ตอนน้ำท่วมพวกมันมาสักตัวไหม ซ้ำซาก จำเจ ซ้ำซากนะ พูดเหมือนพูดเป็น พูดก็เหมือนสีซอให้ควายฟังอะ บอกอย่าเอาเงินเขา อย่าเอาเงินเขา มันเป็นเงินบาป เป็นเงินโกงภาษี เป็นเงินชาติ เป็นเงินขี้โกง เป็นเงินสีเทา ก็จะเอาอยู่นั่นแหละ ไม่รู้เอามาซื้ออะไร เอามาทำอะไร เห็นแก่เงินไม่กี่บาท ฉันนั่งดูแล้วฉันก็ขำมากเลย อีพวกนักการเมืองเงินมันเป็นถุงเป็นถังอะนะ เงินสีเทาอะ โอ้ย เห็นแล้วก็ อีพวกชั่ว